ค่ะในวันนี้นะคะทางกรุงเทพมหานครนะคะก็ได้มีการจัดกิจกรรมในเรื่องของการปฏิบัติการป้องกันและแก้ไขปัญหาโรคโควิด สิบเก้า นะคะเชิงรุกนะคะในพื้นที่ชุมชนนะคะของกรุงเทพมหานคร ซึ่งวันนี้นะคะทางสำนักอนามัยนะคะก็จะมีการจัดทีมนะคะทั้งหมด หกสิบเก้า ทีมเพื่อเข้าไปในพื้นที่ทั้งชุมชนทุกชุมชนนะคะในกรุงเทพมหานคร ซึ่งในการดำเนินงานนะคะเราก็จะมีการดำเนินงานเป็นขั้นเป็นตอนนะคะในในอันดับแรกเลยก็จะมีการสำรวจชุมชนนะคะว่า ในแต่ละชุมชนนั้นมีผู้ป่วยโควิดหรือไม่นะคะแล้วก็มีกลุ่มโรคนะคะเจ็ด เจ็ดโรคเสี่ยงนะคะรวมถึงมีหญิงตั้งครรภ์นะคะอันนี้ก็เป็นการสำรวจข้อมูลในเบื้องต้น หลังจากนั้นนะคะเราเองนะคะก็จะมีการตรวจคัดกรองนะคะสำรวจข้อมูลแล้วก็จะมีการตรวจคัดกรองค้นหาผู้ติดเชื้อโควิดในชุมชนนะคะด้วยชุดตรวจ Antigen Test Kit นะคะก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นการตรวจแบบที่เข้าถึงทุกคนนะคะในชุมชนนะคะ หลังจากที่มีการตรวจแล้วก็จะมีการให้การรักษาในเบื้องต้นนะคะก่อนที่เราจะส่งเข้าไปรักษานะคะในโรงพยาบาลนะคะในการรักษาในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะเป็นการให้ยานะคะก็ยาที่เราให้เนี่ยก็จะเป็นพวกยาฟ้าทลายโจรนะคะแล้วก็มีการให้คำแนะนำในการที่จะแยกกักตัวที่บ้านหรือที่เราเรียกว่า home เอ่อ home isolation นะคะแล้วก็จะมีการมอบชุดในการที่จะดูแลตนเองที่บ้านให้ด้วยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะถ้ามีการ home isolation ก็มีการกักตัวที่บ้านแล้วเราก็จะมีการกักตัวผู้สัมผัสเสี่ยงสูงที่บ้านด้วยนะคะโดยจะมีการมอบชุดนะคะ home quarantine นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าไม่มีไม่สามารถที่จะกักตัวที่บ้านได้นะคะเราก็จะส่งเข้า แอล คิว หรือ Local Quarantine นะคะแต่ว่าต้องเรียนว่าในปัจจุบันเนี่ยเราเองเนี่ยมีอีกสิ่งหนึ่งนะก็คือเรื่องของศูนย์พักคอยนะคะถ้าหากว่าไม่สามารถกักตัวที่บ้านได้นะคะเราก็สามารถที่จะนำเข้าสู่เอ่อเอ่อ ซี ไอ นะคะหรือที่เราเรียกว่า Communication Isolation นะคะซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีการจัดตั้งศูนย์พักคอยเนี่ยไว้เกือบ ยี่สิบกว่าศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะแยกนะคะผู้ป่วยกับผู้ไม่ป่วยเนี่ยสามารถแยกกันได้สามารถไปกักตัวในสถานที่ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ได้นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะในกรณีนี้นะคะเราก็จะมีการฉีดวัคซีนนะคะให้กับกลุ่มเสี่ยงด้วยนะคะก็ต้องบอกว่ากลุ่มเสี่ยงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ที่หกสิบปีขึ้นไป กลุ่มเจ็ดโรคนะคะกลุ่มเจ็ดโรคเสี่ยงนะคะแล้วก็ผู้ผู้ที่ตั้งครรภ์นะคะเราก็จะมีการฉีดวัคซีนให้ด้วย สิ่งสุดท้ายก็คือที่สำคัญก็คือว่าก็จะทีมเหล่านี้ค่ะก็จะมีการสื่อสารทำความเข้าใจให้ความรู้กับประชาชนในชุมชนนะคะ ถึงเรื่องของการปฏิบัติตัวนะคะในการที่จะ หลีกเลี่ยงเพื่อไม่ให้ติดเชื้อโควิดนะคะก็ต้องบอกว่าทางกรุงเทพมหานครนะคะโดยท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะท่านก็ให้ความสำคัญกับประชาชนในชุมชนนะคะในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะคะก็จะมีการดูแลนะคะในเรื่องของการค้นหาผู้ป่วยการนำเข้าสู่ระบบการรักษาโดยเร็วที่สุดซึ่งจะเห็นได้ว่าทางกรุงเทพมหานครนี้ดำเนินการในหลายเรื่องนะคะไม่ว่าจากการดูแลตั้งแต่ที่บ้านนำสู่เข้าโรงพยาบาลแล้วก็เข้าสู่การระบบรักษาเพื่อให้ผู้ผู้ติดเชื้อนั้นหายป่วยโดยเร็วที่สุดนะคะค่ะขอบคุณค่ะ